บางระจันบางระจันบางระจันที่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันที่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
ต่อมาในเวลา 14:30 น.ในบ่ายวันเดียวกันของวันที่ 14 สิงหาคม 2568 หลังจากมอบบ้านที่อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี พระพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 3 พร้อมด้วยคณะสงฆ์และผู้ร่วมพิธีทั้งหมดเดินทางต่อไปยังตำบลพักทัน อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีคณะสงฆ์อำเภอบางระจันนำโดยพระครูอนุกูลกัลยาณกิจ เจ้าคณะอำเภอบางระจัน ในส่วนราชการโดยมีนายสุภวัฒน์คงดีนายอำเภอค่ายบางระจัน องค์การบริหารส่วนตำบลพักทัน ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านตำบลพักทัน ถวายการต้อนรับพระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 ประธานมอบบ้านสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาค 3 มอบให้นายกฤษณะช้างจันทร์อาศัยอยู่รวมกับพี่สาวและหลานชายรวม 3 คนด้วยบ้านของนายกฤษณะช้างจันทร์มีสภาพบ้านที่ทรุดโทรมเป็นบ้านไม้เก่าผุพังอยู่ในสภาพบ้านที่ไม่เอื้อในการอยู่อาศัย ครอบครัวของนายกฤษณะมีอาชีพรับจ้างทั่วไป มีรายได้ไม่แน่นอนไม่มีเงินเหลือพอที่จะเก็บออมเพื่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้ดีขึ้นได้ด้วยครอบครัวของนายกฤษณะมีจิตอันเป็นกุศลศรัทธาในพระพุทธศาสนา ช่วยเหลืองานบุญที่วัดกลางชูศรีเจริญสุขซึ่งเป็นวัดในหมู่บ้านและช่วยเหลืองานกิจกรรมต่างๆในชุมชนหมู่บ้านด้วยคุณงามความดีที่ครอบครัวของนายกฤษณะมีต่อพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอบางระจันนำโดยพระครูอนุกูลกัลยาณกิจเจ้าคณะอำเภอบางระจันร่วมกันพิจารณานำเรื่องเสนอท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 ประธานดำเนินงานโครงการสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาค 3 ลงพื้นที่ร่วมตรวจสอบข้อมูลให้ตรงตามกฎเกณฑ์ที่คณะสงฆ์ภาค 3 กำหนดไว้เพื่อของงบประมาณในการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยใหม่ให้นายกฤษณะช้างจันทร์จากกองทุนสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาค 3 โดยพระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 เมตตาอนุมัติปัจจัยจำนวน 200,000 บาทในการสร้างบ้านในครั้งนี้ยังได้รับการสนับสนุนบริจาคร่วมสมทบโดยท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 มอบอิฐบล็อกจำนวน 1,250 ก้อนคณะสงฆ์วัดกลางชูศรีเจริญสุขบริจาคสมทบปัจจัยจำนวน 40,000 บาทรวมงบประมาณในการสร้างบ้านให้นายกฤษณะรวมทั้งสิ้น 240,000 บาท โดยมีคณะสงฆ์อำเภอบางระจันดูแลการสร้างบ้านจนแล้วเสร็จ การมอบบ้านในวันนี้ นายสุเมธ ธีรนิติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ได้กล่าวชื่นชมโครงการสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์ภาค 3 โดยพระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3
ทั้งนี้การดำเนินการโครงการนี้เป็นโครงการที่ ดีอย่างยิ่งนะครับ ซึ่ง ด้วยความร่วมมือระหว่างวัดบ้านหน่วยงานราชการและประชาชนในพื้นที่โดยยึดหลักบวร นะครับในการช่วยเหลือบรรเทา ความทุกข์ยากทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวพุทธนะครับให้มีที่อยู่อาศัยยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น และโครงการนี้ยังสอดคล้องกับหลักเมตตาธรรมค้ำจุนโลกและหลักความกตัญญูรู้คุณเพื่อประโยชน์และการเกื้อกูลนะครับเพื่อความสุขความเจริญแก่สังคมแก่ชุมชนในพื้นที่นะครับซึ่ง ในภาพรวมของประเทศชาติถ้าชุมชนมีความสุขประเทศชาติก็จะมีความสุขไปด้วยนะครับวันนี้ได้รับทราบความเป็นมานะครับวัตถุประสงค์ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาประชาชนในเขตภาค 3นะครับของจังหวัดสิงห์บุรีได้รับความเมตตาท่านครบทุกอำเภอนะครับเป็นความประทับใจนะเชื่อว่าญาติโยมที่ฟังอยู่ในวันนี้ก็คงจะปลื้มปิตินะครับที่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์เนี่ยยังดูแลใส่ใจนะครับแล้วก็ให้ความเมตตากับพวกเราทุกคนนะครับในโอกาสนี้ขอเชิญพวกเราทุกคนนะครับยกมืออนุโมทนาสาธุพร้อมๆกันนะครับ สาธุสาธุสาธุขอกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ
จากนั้นพระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 มอบหมายให้ท่านเจ้าคุณพระวัชรสิงหบุรจารย์รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีเจิมป้ายบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลในการอยู่อาศัยต่อไปและทุกครั้งในการมอบบ้านสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาค 3 พระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 ให้คณะสงฆ์ในอำเภอนั้นๆจัดทำถุงยางชีพการจัดทำถุงยางชีพในวันนี้โดยคณะสงฆ์อำเภอบางระจันนำโดยพระครูอนุกูลกัลยาณกิจเจ้าคณะอำเภอบางระจันเจ้าอาวาสวัดห้วยเจริญสุขคณะสงฆ์วัดกลางชูศรีเจริญสุขพระครูประสิทธิ์คุณาภรณ์เจ้าอาวาสวัดประสิทธิ์คุณาการพระครูเกษมธรรมโชติเจ้าอาวาสวัดประโชติการามจังหวัดสิงห์บุรีพระครูประหลัดสุภโชคเจ้าอาวาสวัดดอนกระรอกจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมจัดทำถุงยังชีพโดยมีข้าวสาร 80 ถุงไข่ไก่ 80 แผงน้ำดื่ม 80 แพ็คเพื่อมอบให้แก่ชาวบ้านกลุ่มเปราะบางเพื่อเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตกันต่อไป และสิ่งเล็กๆที่มากด้วยความเมตตา พระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 จะมอบเหรียญหลวงพ่อโต วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นที่ระลึกให้ร่วมกันสร้างความดีแบบนี้ต่อไป ในนามคณะสงฆ์ภาค 3 ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรค่ายบางระจัน และจิตอาสาทุกหน่วยงานที่ให้ความสะดวกในการมอบบ้านในวันนี้ คุณผู้ชมจะติดตามการมอบบ้านสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาค 3 ทั้ง 4 จังหวัด และกิจกรรมต่างๆของวัดผู้น้อยนี้ได้ ในที่นี่เศรษฐีเรือทอง สำรวยแสงม่วงถ่ายภาพ รัชดาทรัพย์สินรายงาน จากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย พบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ
โพธิยาโมเลสักยานังนันทโนเอวะเลอปราชิตาปัลลังเกสี ปทวิโก ติ วัฏาทินังมโนกัมมังปณิทิ เอ วัฏาทิเน
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12เพ็ญเดือน12มิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝาเพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้ายเป็นปีจอคืนเดือนเจ็ดพระเด็ดศึกในหัวใจส่วนลึกถึงต้องตายไม่เสียใจเกิดมาสู้สมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแม้รักษาไว้ไม่ได้แผ่นดินไทยหนนี้ อีก8 เดือนต่อมายิ่งน่าเศร้าพอหมดสิ้นลมหนาวไทยต้องเสียกรุงศรีอยุธยาอันเป็นราชธานีในการศึกครั้งนี้มีอุทาหรณ์สอนใจ บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางางระจันบางระจันที่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันที่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12